ผลการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา โรงเรียนถนนสุรนารายณ์ คุรุรัฐประชาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมา เขต 5 อาหารกลางวันเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญที่มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียน โดยเฉพาะด้านโภชนาการ โรงเรียนถนนสุรนารายณ์ คุรุรัฐประชาสรรค์เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำอำเภอพระทองคำ นำโดยท่านผู้อำนวยการ นายจำนงค์ เพียกขุนทด และรองผู้อำนวยการ นายสำราญ หกขุนทด พร้อมบุคลากรทุกท่าน ได้ตระหนักถึงความสำคัญดังกล่าว จึงได้ดำเนินการจัดทำโครงการอาหารกลางวัน โดยการประกอบอาหารภายในโรงเรียน มีการดำเนินงาน ดังต่อไปนี้ มาตรฐานที่ 1 ด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนมีแผนงานโครงการอาหารกลางวันที่ชัดเจน โปร่งใส ตรวจสอบได้ มีบันทึกการประชุมโครงการอาหารกลางวัน เพื่อร่วมพิจารณาเมนูอาหาร ความสะอาด และคุณค่าทางโภชนาการ นอกจากนี้ยังมีการกำกับติดตามนิเทศ และประเมินผลการดำเนินงานอาหารกลางวันตลอดเวลา มาตรฐานที่ 2 ด้านการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีการบูรณาการหลักสูตรเศรษฐกิจพอเพียงร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษา เน้นการพึ่งพาตนเอง ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า มีการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บนพื้นฐานของความรู้คู่คุณธรรม นอกจากนี้ยังมีการจัดแหล่งเรียนรู้ที่บูรณาการกับการเรียนรู้ในการดำเนินงานอาหารกลางวัน โดยการศึกษานอกสถานที่สวนเกษตร โคกหนองนาโมเดล ซึ่งตั้งอยู่ในชุมชนใกล้โรงเรียน และเป็นแหล่งเรียนรู้เชิงเกษตรแบบพอเพียงที่มีชีวิตจริง เป็นรูปธรรม เชื่อมโยงโดยตรงกับโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน มาตรฐานที่ 3 ด้านการดำเนินงานอาหารกลางวัน มีข้อมูลสารสนเทศด้านภาวะโภชนาการของนักเรียนอย่างชัดเจน และครบองค์ประกอบ ไม่ว่าจะเป็น ข้อมูลสารสนเทศด้านภาวะโภชนาการของนักเรียน การนำโปรแกรมการจัดอาหารกลางวัน ไทยสคูลลันช์ให้กับผู้เรียน แบบบันทึกรายการเมนูอาหารต่างๆ ที่ครบถ้วน ชัดเจน ตรวจสอบได้ การจัดสภาพแวดล้อมระบบสุขาภิบาลในการให้บริการนักเรียน โดยคำนึงถึงความสะอาดเป็นหลัก คุณครูมีหน้าที่ในการประกอบอาหารให้แก่นักเรียน โดยมีการจัดเวรหมุนเวียนกันอย่างเหมาะสม การจัดบริการอาหารกลางวันและน้ำดื่มให้แก่นักเรียนอย่างทั่วถึง มาตรฐานที่ 4 ด้านการมีส่วนร่วมและเครือข่าย โรงเรียนถนนสุรนารายณ์ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ในการดำเนินงานโครงการอาหารกลางวัน โดยประสานความร่วมมือกับชุมชน หน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชนในพื้นที่ เพื่อส่งเสริมผลผลิตและสนับสนุนทรัพยากรที่เกี่ยวข้องกับการจัดอาหารกลางวัน ตัวอย่างความร่วมมือ เช่น การรับบริจาคผลผลิตทางการเกษตรจากผู้ปกครองและชุมชนใกล้เคียง รวมถึงการจัดกิจกรรมเรียนรู้ร่วมกับปราชญ์ชาวบ้านในด้านการปลูกพืชผักต่างๆ มาตรฐานที่ 5 ด้านผลผลิตและผลลัพธ์ จากการดำเนินโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนอย่างเป็นระบบ มีการวางแผนเมนูอาหารที่หลากหลาย ถูกหลักโภชนาการ และเน้นความสะอาดปลอดภัย ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจนในด้านสุขภาพและความเป็นอยู่ของนักเรียน ได้แก่ อัตราการเกิดภาวะทุพโภชนาการในนักเรียนลดลงในแต่ละปีการศึกษา จากการได้รับสารอาหารครบถ้วนและสมดุล เมนูอาหารมีความหลากหลาย รสชาติเหมาะสมกับวัฒนธรรมการกิน ทำให้นักเรียนรับประทานอาหารอย่างครบถ้วน นักเรียนมีสมาธิ เรียนรู้ได้ดีขึ้น และมีพฤติกรรมเชิงบวกในการเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนการสอน สร้างความสุขในการมาโรงเรียน เป็นการแสดงถึงการดูแลเอาใจใส่จากโรงเรียน